สวัสดีครับ วันนี้มาดู หนุมานหลวงพ่อคงนะฮะหนุมานกายสิทธิ์หลวงพ่อคงสุพรรณโนนะครับ วัดวังสรรพรสอันนี้ปีสองเก้านะครับ พร้อมกล่องเดิมๆ แต่ว่าฟองน้ำนี่ใหม่นะ อ่าเป็นเนื้อผงคลุกรักนะครับ ชุบรักนะครับ แบบนี้ นะ มีคีบรอยประกบนะบล็อกหน้าบล็อกหลัง นะครับ แล้วก็ฝังตะกรุดทองแดงนะ แบบนี้ ม้วนรอบเดียวนะ ม้วนแค่ชนนะ เดี๋ยวมาดูเนื้อหากันนะครับ อ่า ลองใส่เลนดูนะ นี่นะครับ เห็นไหมตามซอกเนี่ยก็จะเป็น ลักนะ แต่ว่า บางองค์เนี่ยก็เป็นลักดำเต็มนะ อ่าองค์นี้อาจจะ ชุบลัก แล้วมีหลุดไปบ้างนะครับ เหมือนซึมเนื้อซึมเข้าไปในเนื้อนะครับ ดูความคมชัดเป็นหลักนะรุ่นนี้ นะครับ นี่ มีก้นนะครับ แบบนี้นะ ใครมียินดีรับเช่านะครับ ถ้าเป็นเนื้อผง เนื้อผงแบบนี้หลักพันนะ แต่ถ้าเป็นเนื้อโลหะ ถ้าเป็นเนื้อโลหะเนี่ย หลักหมื่นนะครับ ใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับ เป็นหนุมานหลวงพ่อคงนะ นี่วัดวังสรรพรสนี่กล่องเดิมๆแบบนี้นะครับ สร้างประมาณ สี่พัน ตัวนะ สี่พัน องค์นะ สี่พัน ตนนะครับ โอเคนะ ใครมียินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปมาดูได้ที่ Line id แอท ไอ จี ยู เอ็น ซี เอ็ม นะครับ ขอบคุณครับ